โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะเอาสไนกลนะครับไปเกลียนในห้องสไนกันนะครับผมก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะแบบว่าเล่นสไนกันแบบว่าที่มันยิงแบบเม็ดเดียวใช่ไหมแต่คือผมคลิปนี้ผมจะเอาสไนตัวนี้นะครับที่มันยิงรัวได้นะครับไปเกลียนกันนะครับผมว่าน่าจะโดนด่าหรือเปล่านะครับถ้ามีคนกล้าด่าก็อาจจะโดนด่าได้นะครับโอเคส่วนจะแบบว่าเกลียนขนาดไหนเดี๋ยวเราไปเจอในตัวเกมเลยแล้วกันนะครับไป โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราเริ่มหาคนยิงก่อนเลยแล้วกันนะครับรู้สึกว่าจะประมาณสัก2เม็ดต่อตัวนะอันนี้ตายแล้ว1นะครับ ไปครับ หาเลยครับสไนเรามีเป้านะครับเราไม่ต้องกลัวเลยนะครับผม สามารถซูมได้ปะ ซูมได้ด้วยอุ้ยซูมก็ยิงนิ่งเหมือนกันนะครับ มาอีกเม็ดหนึ่งสวย ขวามีตัวหนึ่งเมื่อกี้เห็นแวบๆใช่ป่าวะ อุ้ยเหี้ยตายมึงตายหนึ่ง อุ้ยกระสุนหมดครับ reload แป๊บนึง นี่ไง <laughs> โคตรเกลียนนะครับบอกเลยนะครับ มึงตายไปตายไป สวย ดูดิว่าแบบว่ามันจะทด รับแรงกดดันเราไหวหรือเปล่านะครับไม่ใช่แม่งหนีออกห้องเลยนะ ไม่เอานะอย่างเงี้ยนะครับ เฮ้ย อะไรพี่อะไรพี่ทำไรโอ้ตายว่ะ เฮ้ย อะไรพี่อะไรพี่ยิงผมไม่ตายก็โดนสวนไปเด้นะครับ ตาย เฮ้ยตัวนี้มีตัวหนึ่ง ตายครับ ก๊อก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 เรียบร้อย นึกว่าจะไม่ตายซะแล้วนะครับ ตายไปเรียบร้อยครับ เข้ามาตึกไปตัวหนึ่งครับ สามารถเปลี่ยนร่างได้นะครับ ร่างนี้ก็จะยิงเม็ดเดียวตายนะครับ แต่ว่ามันจะแบบว่ายิงไม่รัวไงนะครับ เห็นปะแต่คือยิงเม็ดเดียวตายนะครับ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้แตกเลยนะครับ โอ้แล้วตัวข้างหน้ามันไม่มียิงวะมันมียิงตัวบนสะพานโอ้เหลือจะเชื่อนะครับ โดนเม็ดหนึ่งละ ตาย เรียบร้อยครับ ไกลๆไกลๆว่าไงไกลๆว่าไงครับ ป๊อกป๊อกป๊อกเรียบร้อยครับตายครับ อย่างมันนะผมบอกเลยนะครับใครที่มีก็เอามาปาดคนได้นะครับ แตกหลังมีตัวหนึ่ง ว่าไงพี่เรียบร้อยครับตายครับ <laughs> ยังโคตรสะใจอ่ะ <laughs> หลังเข้าพี่เรียบร้อยครับเอาตรงไหนยิงวะเนี่ย มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ ว่าไงว่าไงหนุ่มลองเป้าลองเป้าเรียบร้อยตาย หลังเกิดโอ้โห ยิงไวเหลือเกินนะครับ เฮ้ยมันโดนหนีไปแล้วมันโดนหนีไปแล้วนะครับ เอาหายไปไหนแล้ววะ ในโกดังตัวหนึ่งครับ มาดิมึงมาดิมาดิลองของหน่อยนะครับ มาดูดิผมจะขึ้นแซงสกอร์ที่1ได้หรือเปล่านะครับ ต้องมารอดูกันนะครับ โอ้ยโดนโอ้ หลังคาเลยเหรอพี่ เล่นที่สูงนี่ว่าหัวแตกว่ะ นั่นแหละครับ นี่แหละครับพลังเทพทูครับผม เม็ดนึงสวย เลือดเหลือ9ครับผม ขึ้นที่สูงก่อนขึ้นที่สูงก่อนอุ้ยผมโดนหลังเข้า มึงสวยตาย2จัดไปครับ ขึ้นข้างบนกันครับผม โอเคสวยตายตาย ใครเอามาพ่นสเปรย์กากข้างบนเลยวะเนี่ย <laughs> สรรหาพ่นเนาะ โอเคครับ เฮ้ยยิงไม่โดนได้ไงน่ะ อยู่ไหนบ้างตรงนี้ต้นหนึ่งครับ เอางงงงดิงงดิอยู่ไหนอะงงดิหาไม่เจอครับ บล็อก บล็อกบล็อกบล็อกตายสวยครับ แต่มันซูมได้แค่ชั้นเดียวเองอะทุกคนทำไมมันซูมได้แค่ชั้นเดียวเองวะ เล่นที่เดิมก็ได้นะครับไปเลยครับวิ่งเลยนะครับ จำเลยครับทุกคนรออะไรนะ เม็ดนึงสวย เฮ้ยใครมันยิงผมวะ โอ้ย มาดิ มาดิมาดิลองของลองของบนสะพานมีตัวหนึ่งครับไม่ใช่บนสะพานบนหลังคาโกดังนะครับเปลี่ยนร่างก่อน ตายไป โอ้ย ยิงไม่ทันนะครับเยอะไปเยอะไปเยอะไป ลองเล่นร่างนี้ดูบ้างแล้วกันนะครับ โอเค ตายครับ ลองดูความคมแบบว่าสไนเม็ดเดียวมาแล้วกันนะครับ ให้ทุกคนรู้ไปว่าผมก็ไม่ได้ดีครับสไนโกงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เมื่อกี้คือโดนหน้าไม้โดนยิงนะครับไม่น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 ับ อุ้ย ตายไปเถอะมึง สวยครับ หลังอย่าเพิ่งเกิดนะ โอเคครับผม อุ้ยมันยิงผมโดนได้ไงอ่ะอุ้ย มึงตายนี่ไงเรียบร้อยครับ สไนเอาผมไม่เดียวไม่ตายหรอกนะครับ โอ้ตาย บล็อกบล็อกบล็อกเรียบร้อยครับ บล็อก อุ้ย มาดิพี่มาดิพี่ บล็อกบล็อกเรียบร้อยครับ บล็อกบล็อกโอ้โหยังคมนะครับ เฮ้ย อะไรตายไปนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแตก โหชิลมากนะครับทุกคนบอกเลยนะครับ ราคาตัวหนึ่งครับ ผมมาเร็ว หนุ่มไม่โผล่มาเลยอ่ะหนุ่ม ใช่เหรอวะอ๋อมันปืนหน้าไม้นี่ว่ะใช่ป่ะใช่นะครับ โอเค อุ้ยผมโดนชาร์จ โดนชาร์จ อู้ตัวนี้ยิ่ง3 เม็ดเลยนะ เลือดมันเท่าไหร่เนี่ย นี่ตายไปมึง หุยแห้งครับแห้ง เอาเลยครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็แบบว่ามายิงสไนตัวนี้ให้ดูเฉยๆนะครับมาดูความโกงของสไนตัวนี้นะครับ โอ้ตายสมอแดะไปแล้วนะครับ มาดิพี่ เรียบร้อยครับโอ้โหโดนดักยิงข้างล่าง ตายครับ นี่ตัวนึงยิงไว้ ลงมาดิน่าจริงลงมาดิ อุ้ยคนนี้เขาผิวว่ะโอ้ยข้างล่างยิงผมอีก ป๊อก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 เรียบร้อยตายครับ สะใจมาก <laughs> สไนแม่งเกรียนมากครับ นี่ถ้าเอาไปเกรียนห้องวางบอมนี่น่าจะโดนด่านนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะโนนะครับเพราะว่ามันเป็นสไน8.5 ดาวอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะโนพวกปืน 8.5 นะครับ ป๊อกป๊อกเรียบร้อยตายครับ เฮ้ยตรงนี้ก็โกงเหมือนกันนะผมว่าตรงเนี้ยป๊อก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 ตาย อย่างมันนะทุกคน โอ้โห เฮ้ยว่าไงพี่ ตายไปมึง <laughs> โอเคตายครับ อีก10ตัวนะผมขึ้นแซงสกอร์ที่1เลยนะครับมาเดี๋ยวผมลองพยายามดูแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะแซงได้เปล่า ได้ดีได้อยู่สไนเราโกงนะครับ สองเม็ดไม่ตายด้วยใช่ไหมคนในห้องนี้เลือดเยอะจัง2ตัวแล้วนะครับเจอ2ตัวแล้วที่ยิง2เม็ดไม่ตายนะครับ ราคา สะพานมีตัวหนึ่ง ตายครับสวย ทันแหละผมว่านะครับ เน้นเน้นเน้นๆนะครับ โอ้ยนี่ไง หัวแตกไป สวยครับโอ้โห ยิงโคตรมันนะครับ ครับ1นาทีสุดท้ายนะครับเราดูดิว่าจะแย่งสกอร์ที่1ทันหรือเปล่านะครับ เฮ้ยโอ้โหแตกเรียบร้อยครับ มาดิพี่ เอ้าตายไปนะครับ อีกกี่ตัว6ตัวนะครับ อุ้ย เฮ้ยมันโดนตรงไหนยิงอ่ะ โอ้คนนี้เขาคมเบอร์เลยว่ะคนชื่อมิมี่อะไรเนี่ยนะครับ น่ารักมีตัวหนึ่งครับ ตายไปครับ แซงทันหรือเปล่า ลองดูนะครับ อุ้ยขวายิงผม ไหนขวายิงผมตรงไหน แตกแล้วครับ โหคนนี้เขาคมเวอร์เลยว่ะ เฮ้ยมันโดดออกไปแล้วครับตัวหนึ่ง ตายครับตายครับตายครับโอ้โห ตายครับ ตายครับเฮ้ยโดนลัด ผมโดนลัดผมโดนลัดผมโดนลัด โดนไหมอุ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ โอ้โหไม่แย่งสกอร์ที่1ไม่ทันนะผมเรียบร้อยเลยครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับได้แค่ที่2ว่ะ หน่วยที่2โลกไม่จำอ่ะทุกคน โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ